ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANGEL DEATHGAME และในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。よし。
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับกระผมจะมาแนะนำแนะแนววิธีการเล่นสายฟรีนะครับผมว่าเล่นยังไงให้ทันกิจกรรมเสื้อโค้ทฟุบุกิและรูปร่างฟุบุกิรวมไปถึงเหรียญตานะครับผมของสายพลังนะว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะครับจึงจะได้รับพลังงานรบทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพัน อย่างแรกเลยนะครับผมเองก็อยากจะบอกก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันจะมีเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ใหม่เท่านั้นนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นอยู่เซิร์ฟเก่าๆเนี่ยคือจะไม่มีกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมนี้จะมาเพียงแค่เจ็ดวันแรกของเซิร์ฟเปิดเท่านั้นแต่เดี๋ยวมีเพื่อนๆเถียงนะครับว่าตัวเลขนับถอยหลังเนี่ยมันมีแค่ห้าวันจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ากิจกรรมนี้มีเจ็ดวันนะครับสองวันแรกที่เราเริ่มเล่นเซิร์ฟเลยเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือมันนับนะแต่กิจกรรมหน้าเนี่ยมันยังไม่โผล่เท่านั้นเองมันจะมาโผล่หลังจากที่เราเล่นไปแล้วสองวันหรือสามวันและเสื้อของฟุบุกิอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครที่มีตัวฟุบุกินะครับผมจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากนะครับเพราะว่าไอ้พวกไอเทมเฉพาะเนี่ยเมื่อเราอัพเป็นสามดาวเนี่ยคือเอฟเฟกต์การโจมตีมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับจากปกติเนี่ยฟุบุกิเนี่ยมันจะปล่อยพายุเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเราอัพไปเป็นขั้นสามดาวแล้วเนี่ยมันจะปล่อยเป็นประมาณ สามถึงสี่ ลูกนะครับบอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้างสวยมากและเท่านั้นยังไม่พอนะครับผม skill ของเจ้าตัวฟุบุกิเนี่ย skill ที่สองหรือว่า ulti ของเขาเนี่ยจะเพิ่มเอฟเฟกต์ damage ขึ้นไปอีกด้วยนะครับจากปกติแล้วนะเดิมๆเลยนะครับผม skill ของนางเนี่ยจะมีแค่โจมตีต่อเนื่องห้าครั้งต่อศัตรูทั้งทีมสร้าง damage แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และถ้าหากเจ้าตัวฟุบุกินั้นติดผลกระหน่ำนะครับก็ยังจะฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับตัวมันเองอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยแต่เมื่อเราอัพไอเทมเฉพาะเป็นสามดาวนะครับเอฟเฟกต์ skill เขาก็จะเพิ่มเติมมานะครับจากเดิมเนี่ยสร้าง damage แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วติดกระหน่ำถึงจะฮิวเลือดแต่อันนี้คือสร้าง damage แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับตัวเองทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องติดผลกระหน่ำและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือมันจะมีโอกาสนะครับทำให้เพื่อนในทีมที่อยู่รอบๆตัวของเจ้าฟุบุกิเนี่ยโจมตีทะลุเกาะนะครับหรือโจมตีเจาะเกาะไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนสองรอบ
Wow!
บอกได้เลยว่าใครที่เล่นเจ้าตัวฟุบุกิเนี่ย combo คู่กับพวกบอลทองหน้ากากหวานอะไรพวกเนี้ยนะให้ฟุบุกิเนี่ยเปิดก่อนนะครับแล้วบอลทองตามหรืออะตอมิกตามอะไรพวกนี้เนี่ยคือแบบโอ้โห damage จะค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าเสื้อฟุบุกิอันนี้ที่แจกฟรีเนี่ยดีมากสำคัญมากและเราควรเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือเอาไปใช้เป็นอย่างมากรวมไปถึงรูปร่างตัวละครของเจ้าตัวฟุบุกิเนี่ยบอกได้เลยว่าอืมสระบึมฮึม ควรมีไว้ใช้นะครับผมเริ่มแรกครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยระหว่างสายฟรีกับสายเติมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันมากนะครับสำหรับสายเติมเนี่ยโอ้โหเล่นยังไงก็ชิวๆสบายๆส่วนสายฟรีเนี่ยต้องขยันหน่อยแต่ถ้าใครเล่นสายฟรีแล้วไม่ได้จริงๆนะครับอยากจะเติมเงินอยากจะเติมเกมอยากจะเติมคูปองในเกมอยากจะเติมกิจกรรมหรือแพ็กเกจต่างๆภายในเกมต้องนี่เลยเว็บเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest Mobile ที่ถูกที่สุดดีที่สุดคุ้มที่สุดและที่สำคัญได้เงินในเกมเยอะที่สุดนั่นก็คือ Coda Shop เว็บนี้เลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับเพื่อนๆท่านใดเนี่ยที่อยากจะเติมเกม One Punch Man นะผมแนะนำเลยนะว่าเว็บนี้เป็นเว็บที่ค่อนข้างดีมากและที่สำคัญการที่จะเติมแล้วได้คูณสองต้องกดผ่านลิงก์ของผมเท่านั้นมาจ้าเข้าสู่เนื้อหากันนะครับหลักๆเลยต้องเปิดให้ดูก่อนนะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี สายฟรีจริงๆไม่ได้เติมเงินสักกระบาทเลยนะครับรวมไปถึงแพ็คมือใหม่ของเจ้าตัวฟุบุกิก็ไม่ได้เติมนะจ๊ะเริ่มแรกของสายฟรีนะครับเล่นยังไงก็ได้นะครับให้มันได้คูปองแดงสักยี่สิบคูปองแดงนะครับโดยที่เราไม่ได้ใช้เพชรแรกนะก็เอามาทำการเปิดหาสุ่มตัวดีๆสักตัวหนึ่งถ้าภายในยี่สิบใบแรกนะครับไม่ได้รับเจ้าตัว
地獄の吹雪といった方。
เอส เอส อาร์ เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าใครซีเรียสเนี่ยอยากได้ เอส เอส อาร์ มาก่อนภายในยี่สิบใบแรกเนี่ยก็ไปรีรหัสหาซะช่วงยี่สิบใบแรกเนี่ยดวง เอส เอส อาร์ เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับก็ขอให้มันได้ตัวดีๆสักหน่อยหนึ่งนะครับในระดับ เอส อาร์ ยกตัวอย่างตัวดีๆเลยนะครับที่ควรมีเนี่ยก็อ่ะโกลเด้นบอลหน้ากากหวานบีสคิงฟุกเคเกาน่านฟ้าคมบูอินบูไฟอะไรพวกนี้นะครับหรือจะเป็นฟุบุกิก็ได้ที่มันโจมตีหมู่เยอะๆหรือโจมตีสามตัวขึ้นไปนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากหรือจะเป็นพวกตัวแท้งๆถึกๆอย่างเช่นดรจีนัทนะครับเรื่องคออะไรเงี้ยแล้วก็กอริล่าอะไรเงี้ยก็ได้นะครับเมื่อเรามีเสร็จแล้วเนี่ยเราเองก็มาเรียง combo เมื่อเราเปิดสี่ช่องได้หรือเปิดห้าช่องได้หรือหกช่องได้มาเรียง combo ให้ครบนั่นก็คือเหลืองแดงฟ้าม่วงต่อมาให้เรามาที่โฟกัสในเรื่องของพลังงานช่วงต้นๆเนี่ยพลังงานมันจะปั้นไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเพชรเนี่ยตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสี่สิบห้าหรือสี่สิบเนี่ยไม่จำเป็นต้องดองเก็บถ้าเราเปิดตัวอะไรได้ดีครบแล้วปุ๊บเราเอามากดแลกพลังงานได้เลยนะครับจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้แล้วแต่เรานะแล้วแต่เราจะกดนะครับแต่ผมอยากจะแนะนำให้มันเกินหน่อยก็ดีนะครับหรือจะกดเป็นแพ็คสามร้อยหกสิบตัวนี้ก็ได้และในเรื่องปลดล็อกนะครับถ้าคุณมีตัวหลักดีๆต้องทำดาวให้มันเยอะๆนะครับคุณเองก็ต้องเสียสละเพชรหน่อยก็คือกดรีนะครับในแต่ละวันคือรีให้เต็มไปเลยนะสามรอบรีให้เต็มไปเลยเพื่อเอาเหรียญตาเนี่ยเฉพาะเนี่ยมาอัปเดตตัวละครของเรานั่นเองนะครับตัวละครหลักๆที่เราจะอัพก็จะมีบีทคิงนะครับควรอัพเป็นสองดาวหน้ากากหวานสองดาวบอลทองสองดาวมูเมงสองดาวจีนอสสองดาวก็จะเป็นตัวหลักๆแบบ basic basic นะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวก เอส เอส อาร์ ใครที่ได้ตัวดีหน่อยก็อัพให้มันเป็นสองดาวเข้าไว้จะดีที่สุดและอย่าลืมอัพ skill มันด้วยนะครับอัพไปเลยปลดล็อกไปเลยเรื่องเพชรไม่ต้องไปห่วงเรื่องเงินไม่ต้องไปห่วง อัพอัพไปก่อนขอให้พลังงานลบมันขึ้นนะครับอัพอัพไปก่อนและตัวละครเนี่ยควรปั้นทั้งสองทีมนะครับคือหนึ่งทีมฮีโร่และสองทีมปีศาจเพราะว่าสองทีมนี้เนี่ยเราเองต้องไปลงโหมดฮีโร่ปะทะปีศาจเพราะการที่เรามาลงโหมดฮีโร่ปะทะปีศาจเนี่ยคือหนึ่งเรามีสิทธิ์ลุ้นรับดาบอะตอมิกด้วยนะครับแต่ถ้าสายฟรีเนี่ยจะได้ค่อนข้างยากมากๆในเรื่องดาบอะตอมเนี่ยก็มีคนถามมามากมายนะครับว่าหาจากไหนก็อ่ะบอกได้เลยว่าหาได้เฉพาะเซิร์ฟใหม่ๆเท่านั้นและกิจกรรมนี้เนี่ยจะมาตอนเลเวลที่สามสิบหรือยี่สิบมั้งผมเองจำไม่ได้นะผมเองจำไม่ได้ว่ามาที่เลเวลเท่าไหร่แต่กิจกรรมนี้จะอยู่แค่เจ็ดวันเท่านั้นก็อย่างที่บอกไปว่าควรปั้นและควรเล่นด้วยนะครับเพราะของในนี้มันแจกค่อนข้างดีมากๆเลยนะจ๊ะต่อมาก็มาดูในเรื่อง House นะครับเรื่อง House เนี่ยถ้ามันปลดล็อกได้แล้วเนี่ยมันจะมีเอ่อปลดล็อก figure นะครับในส่วนของ figure เนี่ยไอเรื่องดาวเนี่ยยังไม่ต้องไปอัพนะเพราะว่าการอัพดาวตัวละครเนี่ยมันจะอัพได้ต่อเมื่อเลเวลเอ่อสี่สิบหกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะไอเรื่องอัพดาว figure แล้วมันจะได้พลังลบเนี่ยน่าจะประมาณสี่สิบหกตอนเนี้ยที่เราสามารถทำได้ก็คือเก็บตัวละครให้ครบหน้า figure นะครับมีอยู่สามหน้าก็เก็บให้ครบและก็ไปหาพวกฐานพวกเนี้ยมาใส่นะครับมันก็จะปลดล็อกประมาณเลเวลสามสิบกว่าเนี่ยแหละสามสิบเอ็ดนะครับก็เอาฐานมาใส่ให้ครบทุกตัวสำหรับฐานพวกนี้เนี่ยก็หาได้จากในร้านค้านะครับก็จะมีให้แลกนะครับสำหรับร้านค้า market ชิ้นส่วนด้วนหรือกิจกรรมนะครับฮีโร่ปะทะปีศาจก็มีแจกกิจกรรมในเกมก็มีแจกเช่นเดียวกันต่อมาในเรื่องผลงานก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าผลงานในนี้เนี่ยมันจะให้ของรางวัลค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับเราเองสามารถนำของรางวัลพวกเนี้ยไปอัปเกรดตัวละครได้เอาเพชรในเนี้ยไปแลกพลังงานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำไว้นะครับจะดีที่สุดและ quest จ้างก็สำคัญเช่นเดียวกันเพราะว่า quest จ้างตัวนี้จะมอบพลังงานลบให้กับเราหกสิบนะครับมีเพชรอีกห้าสิบมีตัวเหลืองอีกหนึ่งใบแล้วก็จะมีเงื่อนไขในการลงบอกนะครับว่าการที่เราจะลงได้ในแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องมีดาวรวมทั้งหมดสองดาวมีตัว อาร์ และมีตัว เอ็น นะถึงจะลงแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็ควรทำไว้จะดีที่สุดลงให้ครบสี่ตัวหรือสี่ทีมนะครับมันจะได้ครบหมดและส่วนที่สำคัญที่สุดเลยในเฮาส์นะครับนั่นก็คือโหมดฝึกฝนเราควรกดอัพไปเลยนะครับอัพทีละสิบก็ได้หรืออัพทีละหนึ่งก็ได้อัพยังไงก็ได้ให้สมุดมันหมดไม่ต้องไปเกรงกลัวว่าอันนั้นจะลดอันนี้จะดีอันนั้นจะไม่ดีนะครับคืออัพไปเลยนะครับขอให้พลังงานมันบวกนะต่อมาเลือกกิลนะครับผมต้องเลือกกิลที่มีคนอยู่เยอะๆและก็เล่นเยอะๆนะครับในเรื่องกิลเนี่ยก็จะช่วยเราได้ดีพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าในกิลเนี่ยมันก็จะมีแจกพวกอุปกรณ์อัปเกรดหรือเพชรนะครับผมประมาณเนี่ยคือมันจะแจกให้เรานั้นไปใช้รวมไปถึงถ้าใครปลดล็อกไซตามะได้นะครับเรื่องภาพความทรงจำเนี่ยก็อามาขอเศษชิ้นส่วนในนี้ได้เพราะว่าเศษชิ้นส่วนตัวนี้เนี่ยหรือว่ารูปภาพตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยในการที่เราจะปลดล็อกพลังงานให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับในภาพนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ปลดล็อกเลยนะครับหลักๆก็คือแถวบน ต้องปลดล็อกไปเลยนะครับแถวบนคือปลดล็อกไปเลยส่วนแถวที่สองนะครับแนะนำให้ปลดล็อกภาพนี้นะครับจะได้รับพลังโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ และเลือดอีก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อมาจะเป็นรูปของ G n o t นะครับจะได้รับความเร็วทั้งทีมบวกสิบหน่วยแนะนำให้ปลดล็อกส่วนตัวด้วงไม่แนะนำตัวพี่ล้นดำก็ไม่แนะนำสายพวกนี้คือยังไม่แนะนำนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปไล่อัพด้านบนครับเพราะว่ามันจะได้เลือดและก็ เอช พี เยอะมากต่อมาเราก็มาดูในที่แผ่นทักษะบอกได้เลยว่าอันเนี้ยสำคัญมากๆแล้วก็ช่วงแรกๆนะครับผมจะมีคนค่อนข้างที่จะอัพผิดไปบ้างบางครั้งบางคราวนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีอัพที่ดีและคุ้มให้โดยแรกเลยนะครับโหมดเข้าสู่เนี่ยมันจะปลดล็อกให้เราอยู่แล้วและฟังก์ชันเพิ่มความเร็วภารกิจเนี่ยยังไม่ปลดล็อกการที่เราจะปลดล็อกมันได้เนี่ยเราก็ต้องมาอัพแผ่นโจมตีทั้งทีมและ เอช พี ทั้งทีมให้ได้อย่างละสองหน่วยหรือสามหน่วยนะครับอันนี้ผมเองก็จำไม่ได้นะแต่ช่วงแรกๆเนี่ยพยายามกดดูตรงนี้นะครับเพราะมันจะมีเงื่อนไขในการปลดล็อกบอกเมื่อเราอัพสอง สองเสร็จและสมุดตรงนี้เหลือเนี่ยอย่าเพิ่งไปลงนะครับให้เก็บไว้ก่อนเพื่อที่เราจะมาอัพแผ่นความเร็วตัวนี้ในวันถัดไปและมาอัพ critical ต้านทานทั้งทีมเพื่อปลดล็อกภารกิจขั้นสูงสี่ดาวในวันถัดๆไปเพราะสองฟังก์ชันนี้สำคัญมากนะครับเวลาเราทำภารกิจไซตามะเนี่ยคือถ้าเป็นภารกิจเลเวลสี่เนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะได้เงินเยอะและก็ได้เหรียญอัพภาพเยอะต่อมาเราก็มาดูในส่วนของนักกล้านะครับว่ามันต้องใช้จุดของเข้าสู่เนี่ยกี่จุดนะครับจึงจะปลดล็อกหน้านี้นะครับเราก็ค่อยมาไล่อัพนะครับผมให้ได้ทั้งหมดสามสิบสองจุดโดยการลงดาบห้าเลือดห้า critical ห้าต้านทานทั้งทีมห้าและก็มาอัพอะไรอย่างหนึ่งให้มันเป็นหกนะครับเพราะว่าถ้าเราอัพหนึ่งถึงห้าเนี่ยมันจะใช้แค่หนึ่งแผ่นซึ่งมันจะน้อยมากแต่ถ้าเราอัพจากห้าไปสิบเนี่ยมันจะใช้สอง สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยคือมันเยอะและมันเปลืองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเมื่อเราปลดล็อกนักกล้าเสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูในส่วนของโหมดถัดไปนะครับว่ามันใช้กี่จุดเราก็ทำ step เดิมเลยนะครับเน้นฟังก์ชันก่อนนะครับผมและค่อยมาไล่อัพให้เป็นห้าจุดที่หลังนั่นเองโหมดสำรวจไซตามะก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าโหมดสำรวจไซตามะเนี่ยเราเองจะได้รับเอ่อกระป๋องม่วงนะครับเอาไปลงหาไอเทมมาใส่แล้วก็เป็นพวกเหรียญตาไซตามะนะครับมาปลดล็อกภาพและตำรา skill นะครับเอาไปปลดล็อกอ่อหน้า skill แล้วก็รวมไปถึงเพชรนะครับผมเพื่อให้เรานั้นไปแลกพลังงานมาใช้นะครับหรือมาปั๊มเลเวลนั่นเองต่อมา พี วี พี ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีบอทให้เราตีเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้นตีบอทไปเลยเพชรเพิร์ดไม่ต้องไปกลัวมันจะเปลืองไม่ต้องไปกลัวมันจะหมดนะกดได้คือกดไปเลยช่วงแรกๆและค่อยมาหยุดกดในช่วงประมาณเลเวลสี่สิบอย่างเงี้ยค่อยมาหยุดนะครับก็คือตีแค่ห้าครั้งก็พอนะไม่จำเป็นต้องตีสิบครั้งนะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยตีให้มันครบสิบครั้งก่อนนะครับให้มันได้เหรียญตาสากลเนี่ยเพื่อเอามาแลกเหรียญตาเฉพาะของตัวละครนั้นๆนะครับผมจะได้อัพดาวได้นะจ๊ะต่อมาก็ฝึกขั้นเทพนะครับผมก็ควรลงให้ครบแล้วก็มีแลบวิจัยควรลงให้ครบเช่นเดียวกันแต่ผมจะโฟกัสไอ้เรื่องฝึกขั้นเทพซะหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเป็นช่วงต้นๆเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอยู่นะครับฝึกฝนขั้นเทพเมื่อเราลงครบห้าครั้งเนี่ยเราเองจะได้เศษชิ้นส่วนมาสุ่มนะครับแล้วก็ได้เนี่ยพวกเหรียญตาพวกเนี้ย มาสุ่มเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีเพชรเหลือเยอะๆนะครับก็ใช้ไปเลยนะครับผมเพราะว่าตาหนึ่งมันน่าจะใช้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเพชรหรือห้าร้อยเพชรนี่แหละนะครับเพื่อแลกกับอีกสองรอบนะครับให้มันครบห้ารอบและสามสิ่งสุดท้ายเลยนะครับถ้าใครปลดล็อกหายนะได้ควรเอากระป๋องม่วงมาลงหายนะก่อนจะดีมากนะครับเพราะว่าไอเทมเนี่ยมันจะ drop เยอะกว่าเราไปสู้ดันราชานะครับและถ้าใครปลดล็อกดันราชาได้ก็ให้ตีชั้นที่สามช่วงแรกๆเนี่ยมันตีชั้นที่สามวนไปก่อนนะประมาณสองวันแรกเลเวลน่าจะยังไม่ถึงเวลสี่สิบนะถ้าเป็นสายฟรีนะครับก็คือตีชั้นที่สามวนไปเลยมีกระป๋องม่วงเท่าไหร่ยัดไปให้หมดนะครับผมแล้วก็ค่อยมาปั่นไปเลเวลสี่แล้วก็ค่อยขยับขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อให้มันมีโอกาสลุ้นให้ได้แบบของฟ้าอะไรเงี้ยครับผมพวกเลเวลสูงๆเนี่ยมันจะมีโอกาส drop ของฟ้านะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยเน้นใส่ของเขียวไปก่อนนะครับแล้วก็ท้าสู้บอสนะครับแนะนำช่วงแรกๆเลยคือเราตีบอสเฉพาะนะครับตีบอสเฉพาะเหรียญตาที่เราจำเป็นแต่ถ้าพลังงานเหลือเราก็ตีให้หมดไปเลยก็ได้อย่างเช่นสมมุตินะครับถ้าผมมี atomic นะครับเหรียญตา atomic ก็คืออุปกรณ์หรืออาวุธนะครับผมเองก็จะมาย้ำไอ้ตัวพวกนี้ให้มันครบสามรอบก็คือตียัดไปให้หมดหกรอบเลยนะครับเพื่อเอาเหรียญตาเฉพาะตัวนี้ไปอัพนะครับให้กับ atomic ให้ดาวมันเยอะขึ้นกว่าเดิมให้พลังลบมันขึ้นเยอะกว่าเดิมนั่นเองและอย่างสุดท้ายเลยนะครับก็คือการอัพเลเวลไอเทมเฉพาะกับดาวหลังๆมาเนี่ยมันจะมีกิจกรรมแจกการ์ดดาวอยู่นะครับจำนวนที่มันแจกมาทั้งหมดเนี่ยจะแจกอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะครับอันนี้คือแจกนะแจกตามเลเวลเลย สี่ถึงห้า ใบไม่ต้องไปสุ่มหานะครับมันแจกอยู่แล้วนะครับก็มาอัพตัวละครหลักของเราก่อนตัวไหน damage หลักตัวไหนที่เราใช้ประจำอัพไปก่อนดาวนะครับหนึ่งดาวหนึ่งดาวอัพไปเลยนะครับอาชูล่าคาบุโตะของผมก็อ่ะหนึ่งดาวหนึ่งดาวเหมือนกันนะครับแล้วก็มาอัพเป็นพวกอ่าเลเวลนะครับยัดยัดไปเลยส่วนอุปกรณ์ไอเทมนะครับก็ช่วงแรกๆเนี่ยถ้าได้ของขาวมาหรือของเทาเนาะก็ใส่เป็นเซตไปก่อนนะครับหาเซตใส่เซตที่บวกพลังโจมตีหรือเซตบวก speed นะหาใส่ไปก่อนหรือใครที่ได้เป็นแบบชิ้นส่วนมาแล้วได้เป็นโจมตี speed หรือความเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือใส่อย่างนี้ไปก่อนแต่ถ้าไม่มีโจมตีความเร็วแนะนำนะถ้าอยากได้พลังรบเยอะๆให้ใส่อะไรก็ได้นะครับที่เราอยากจะเน้นและให้ลงท้ายด้วย off เปอร์เซ็นต์อย่างเช่นพลังโจมตีต้องเป็นโจมตีและโจมตีเปอร์เซ็นต์ส่วนเลือดก็ต้องเป็น เอช พี แล้วก็เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือโจมตีและ เอช พี เปอร์เซ็นต์ก็ได้หรือจะ เอช พี แล้วโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้การที่มันเป็น off เปอร์เซ็นต์เนี่ยคือโอกาสที่มันจะ boost damage พลังลบของเราเนี่ยมันจะมากขึ้นกว่าเดิมแล้วถ้าดาวเนี่ยถ้าเราจะมาใส่เนี่ยผมไม่แนะนำให้ใส่ของเขียวนะครับให้เราเก็บดองไปก่อนจนถึงได้ของฟ้าและเราค่อยไปยัดใส่นะครับถ้าของฟ้าเพื่อนๆเนี่ยมัน มัน off ดีเนี่ยก็บวกดาวไปเลยหรือถ้า off ไม่ดีก็บวกไปก่อนนะครับบวกดาวไปก่อนให้มันได้พลังลบแล้วก็ตีบวกไอเทมทุกชิ้นนะครับก็ชิ้นละสามสิบก็ได้หรือสามสิบห้าก็ได้หรือสี่สิบก็ได้แล้วแต่งบประมาณที่คุณจะตีบวกเลเวลได้นะครับแต่แรกๆผมแนะนำให้ตีสักสามสิบทุกชิ้นไปก่อนนะครับสามสิบ สามสิบ สามสิบไปก่อน นะครับจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบโอเค สมดุลสุดนะฮะหลักๆเลยสำหรับสายฟรีนะครับก็ต้องขยันกันสักนิดนึงนะครับไม่ต้องขยันมากนะครับแต่ขอให้ดูพลังงานสักหน่อยหนึ่งให้มันเลเวลเยอะๆหน่อยก็ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง easy มากๆแล้วนะครับสำหรับพวกกิจกรรมของฟรีเหล่านี้นะฮะที่มีเวลากำหนดแค่เจ็ดวันเท่านั้น นะครับถ้าใครได้ตัวนี้มาก่อนเนี่ยก็จะคุ้มค่ามากเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากกิจกรรมของเจ้าตัวโซนิกพ้นไปจะมีกิจกรรมแจกเจ้าตัว Mosquito Girl หรือตัวยุงหลังจากจบกิจกรรมยุงไปแล้วเนี่ยมันจะมีเอ่อแพ็กเกจมาเปิดขายนะครับก็คือเป็นแพ็กเกจอุปกรณ์เฉพาะพิเศษของเจ้าตัวยุงและก็ฟุบุกินะครับในราคา หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับมันจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอาไหนแนะนำให้เราไปเลือกอันที่มันยังไม่มีดีกว่านั่นก็คือเจ้าตัวยุงนะครับถ้าเราไปหาเก็บเอาเองเนี่ยมันจะนานและมันจะเหนื่อยนะครับเพราะว่าการเก็บในแต่ละครั้งเนี่ยพวกระดับ เอส อาร์ เนี่ยมันต้องเอาหกคูปองเหลืองนะครับไปแลกหนึ่งชิ้นส่วนและเราต้องแลกทั้งหมดห้าสิบชิ้นส่วนนะจึงจะได้เสื้อแบบสมบูรณ์มาหนึ่งตัวบอกได้เลยว่าเก็บค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ไอ้ตั๋วเหลืองพวกนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะได้ก็คือต้องเปิดกล่อง supply นะครับเปิดหนึ่งครั้งก็ได้หนึ่งใบอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนที่เล่นสายฟรีอยู่พอสมควรนะฮะส่วนใครที่เล่นเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอย่าลืมกดเข้าไปกันเยอะๆเลยนะฮะใครที่ไม่กดนะอืมขอให้เพื่อนๆเนี่ยสุ่มตัวกาชาได้แต่ตัวเกริวนะฮะแต่ถ้าใครกดลิงก์ที่ผมแปะไปเนี่ยหรือเข้าไปเติมในเว็บโคด้าช็อปเนี่ยผมบอกเลยว่าขอให้คุณหรือขอให้ ไอ ดี คุณเนี่ยประสบพบเจอแต่ตัวคิงโบลอสกระบองเหล็กอะตอมิกทัตสึมากิอาชุระคาบุโตะขอให้มีตัวดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดทั้งปีสาธุเพียง <laughs> เล่นสัญญาศาสตร์กันสักนิดหนึ่งนะครับยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมทำงานกด LIKE กด SHARE กด Subscribe และปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย